ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม สิบสอง หางครับ เป็นเกมเก่าฝีมือคนไทย และก็ดังในช่วงระยะหนึ่งนะครับ ถึงแม้ตัวเกมจะกลับมาเปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในตอนนั้นนะครับ กิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าก็มีจำนวนเยอะถึง หนึ่งแสน กว่า user เลยทีเดียว ขอแจ้งข่าวเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นเกม Night Crows นะครับ ตอนนี้ทาง กิลไฟได้ร่วมมือกับ WEMIX ครับ ลงทะเบียนล่วงหน้ากับเกม Night Crows รับไปเลยไอเทมสุดพิเศษ สอง ต่อด้วยกันทำง่ายๆเลยเพียงเพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ครับแล้วกดลงทะเบียนล่วงหน้าที่ Night Crows จากนั้นใส่อีเมลที่จะทำการลงทะเบียนเกม แล้วก็นำโค้ดที่ส่งทางอีเมลมายืนยันครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีแจกลุ้นรับเหรียญ WEMIX มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท เพียงเพื่อนๆนำที่อยู่ Wallet ของเพื่อนๆครับ ใช้ได้ทั้ง WEMIX Wallet Una Wallet และก็ PLAY Wallet ครับ เมื่อใส่ที่อยู่ Wallet ในช่องแล้วกดยืนยันครับ แค่นี้ก็รอลุ้นรับเหรียญ WEMIX ได้เลย โอเค กลับมาที่เกม สิบสอง หางนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ เป็นเกมฝีมือคนไทย โดยตัวเกมจะเน้นไปที่ระบบ community สังคมเป็นหลักครับ ในการช่วยกันผ่านด่าน mission ต่างๆ การผ่านบอสต่างๆ หรือรวมไปถึงการ guild war บอสกิลครับ แน่นอนว่าเกมนี้เล่นคนเดียวไม่สามารถผ่านด่านต่างๆ ได้นะครับ อาจจะต้องมีทีมช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ แต่ปัจจุบันนะครับ สิบสอง หางก็ได้มีการอัปเดตครับ เป็นเหรียญ เอ็น พี ซี เข้ามาทำให้คนที่เล่นหรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถผ่านด่านและเก็บเลเวลด้วยตัวคนเดียวได้แล้วในช่วงต้นถึงกลางเกมครับ ในส่วนจุดเด่นของเกม สิบสอง หางขาดระบบนี้ไปไม่ได้เลยระบบกิลครับ ผู้เล่นทุกคนที่มีกิลนะครับจะมีพื้นที่กิลส่วนตัวนะครับ ผู้เล่นบางคนนะครับวันๆเนี่ยอยู่แค่กิลเท่านั้นครับ เพราะว่าอยู่แค่กิลเนี่ยก็คึกคืนแล้วอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อาจจะมีไปเดินตลาดบ้างอะไรเงี้ยหรือจะนั่งรอบกองไฟครับพูดคุยนัดแนะกันไปลงด่านหรือว่าลงบอสต่างๆ นี่ก็จะเป็นพื้นที่กิลของผมนะครับแต่ว่ากิลผมน่าจะร้างละอีกระบบที่ทำให้โดดเด่นกว่าเกมอื่นนะครับนั่นก็คือระบบอีโมจิและก็ท่าทางตัวละครที่เราสามารถบังคับการสื่อสารตัวละครเนี่ยคำสั่งกดง่ายมากครับ
สู้เขานะ
ทำให้เหมือนเรามีอารมณ์ร่วมไปกับเกมครับเพื่อนๆ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ตัวละครสัตว์หางแต่ละตัวนะครับ จะมีเสียงนักพากย์ชื่อดังตัวท็อปของเมืองไทยมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างน้าต่อยเซมเบ้ แป้งโกะน้าติง และอื่นๆอีกหลายคนครับ
นี่วันนี้จะสร้างอะไรดีนะหรือ
มาพูดถึงตัวละครของเกม สิบสอง หางครับ แน่นอนครับว่าก็จะมีให้เลือกถึง สิบสอง ตัวด้วยกัน เราก็จะเลือกเล่นหรือว่าจะเลือกเป็นได้หมดเลยครับ ไม่ว่าเราจะเล่นเป็นหมา เป็นแมว เป็นหมี เป็นควายอ๋อไม่ใช่เนาะตัวนี้ไบสันนะครับผม และก็มีแพนกวิน กิ้งก่า ค้างคาว ปลาวาฬ ลิงจักจัก ตัวตุ่น และก็กระต่ายครับ แต่ละตัวละครนะครับก็จะมีสายการเล่นที่หลากหลายสายให้เราเลือกบิวนะครับ อย่างตัวหมาป่านะครับก็จะมีหมาสาย Blader แล้วสาย Blade Master ก็จะแยกไปอีกว่าจะเป็นสายพุ่งหรือว่าจะเล่นสายเจาะเนาะ ก็จะมีแยกไปอีกสายครับหมาสาย Paladin สายผสม หรือว่าสายเกาะทองอะไรก็ว่าไปเนาะ มีหลายสายให้เลือกเล่นนะครับในหนึ่งตัวละคร แล้วตัวละครเนี่ยมีให้เลือกถึง สิบสอง ตัวครับ เพราะฉะนั้นตัวละครมีความหลากหลายมากสำหรับเกมนี้นะครับเสน่ห์ของเกมนี้อีกอย่างคือธุรกิจในเกมครับ โดยที่ตัวเกมนี้เป็นเกมเก่าใช่ไหมมันก็เลยทำการสามารถเทรดซื้อขายกันได้โดยตรงครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยยังมีระบบหุ้นทองคำนะครับที่สามารถซื้อตุนทอง diamond และเพชรเนี่ยไว้ลุ้นว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะขึ้นจะลงตอนไหนเนาะทองหรือเพชรเนี่ยก็ใช้เงินในเกมมาแลกตรงนี้ได้นะครับนำไปขายให้กับคนอื่นได้ครับซึ่งราคาที่ผมไปอัปเดตราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับทองโหลละประมาณ เจ็ด บาทครับหนึ่งทองแครอทนะครับจะใช้เงิน G หมื่น G นะครับผมเพราะฉะนั้นทองหนึ่งโหลจะเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น เงินในเกมครับก็จะได้ราคาอยู่ที่ เจ็ด บาทครับถ้าคิดเฉลี่ยเป็น M เหมือนเกมอื่นใช่ไหมครับก็จะตกที่ หนึ่ง M ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะน่าจะประมาณนี้ครับแต่ต้องบอกตรงๆก่อนว่าตลาดเกมนี้เงียบแล้วนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยเปิดมาจะ สาม ปีแล้วนะครับคนเล่นตอนนี้ก็จำนวนน้อยมากทุกคนจำได้ไหมครับว่าเกมนี้เกมใกล้จะหมดสัญญาแล้วครับผมขอย้อนอดีตไปเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อนนะครับทุกคนไม่คิดว่าเกม สิบสอง หางเนี่ยจะกลับมาเปิดใหม่นะครับถึงแม้บริษัทเกม Good Life เนี่ยได้เปิดโพลสำรวจนะครับในการลงคะแนนให้คนที่สนใจเล่นเกม สิบสอง หางนะครับมาลงผลโพลโหวตเนาะแต่เมื่อทางค่าย Good Life นะครับได้ติดต่อไปซื้อสัญญาเกมจากทาง Big Buck นะครับในตอนนั้นได้ข่าวว่าทางเจ้าของ Big Buck หรือว่าเจ้าของเกม สิบสอง หางเนี่ยนะครับไม่ได้ขายตัวเกมหรือว่า license ให้ทาง Good Life ครับทาง Good Life ก็เลยได้พับโปรเจกต์เกม สิบสอง หางไปครับแล้วต่อมาครับถ้านับกลับไปก็เหลือประมาณ สาม ปีก่อนครับได้มีข่าวว่าจะมีเกม สิบสอง หางเซิร์ฟเถื่อน สอง เจ้านะครับหรือว่าสองเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะชุบชีวิตเกม สิบสอง หางขึ้นมาเปิดใหม่ครับและแล้วเซิร์ฟแรกครับที่สามารถเปิดได้ก่อนนะครับคือเซิร์ฟของทาง สิบสอง หาง ที เอช ครับได้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นก่อนโดยเซิร์ฟนี้เจ้าของเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือว่าฝรั่งครับไม่ใช่คนไทยนะโดยตอนต้นนะครับเกมได้เป็น private serve หรือว่าเซิร์ฟเถื่อนครับแล้วจากนั้นไม่นานทางเซิร์ฟ สิบสอง หาง ที เอช ครับได้ซื้อ license อย่างถูกต้องตามกฎหมายจาก Big Buck ครับทำให้กลายเป็นเซิร์ฟเวอร์แท้โดยในตอนนั้นมีข่าวอยู่ว่าถือสัญญาอยู่ที่ สาม ปีครับและถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเกมน่าจะเปิด closed beta ประมาณช่วงเดือนมีนาคมมั้งประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและถ้านับจากตอนนี้นะครับจะเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าไม่ถึง สอง เดือนนะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าเกม สิบสอง หางจะยังเปิดต่อไปไหมหรือจะยุติสัญญาทำการปิดเกมแล้วเมื่อปิดเกมไปแล้วเนี่ยจะมีเจ้าไหนไปเปิดเกมต่อหรือเปล่าซึ่งถ้ามีการเปิดใหม่ผมเชื่อว่าคนเล่นเกมนี้น่าจะกลับมาเยอะแน่นอนเหมือนกันครับเพราะผมจำได้ว่าตอนเซิร์ฟ สิบสอง หาง ที เอช ครับกลับมาเปิดใหม่ในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับช่วงแรกเนี่ยคนเต็ม realm เต็มเซิร์ฟเลยนะครับต้องต่อคิวกันเข้าเกมหลายชั่วโมงครับกว่าจะเล่นได้ของผมนี่ สองสาม วันแรกนี่ผมไม่ได้เล่นเลยนะแทบไม่ได้เล่นเลยครับเพราะว่าเข้าเกมไม่ได้เซิร์ฟมันเต็มครับจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยทางเกมนะครับได้เพิ่ม realm จากสาม realm เป็นห้า realm ครับทำให้ทุกคนเริ่มเข้าเกมได้ครับทุกคนคิดว่ายังไงครับถ้าเกม สิบสอง หางกลับมาเปิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้จะกลับมาเล่นกันไหมครับก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะครับขออัปเดตอีกหนึ่งข่าวครับทาง Big Buck นะครับได้โพสต์พัฒนาเกมเกี่ยวกับเกม สิบสอง หางมือถือครับโดยจากรูปแบบแล้วน่าจะนำเกม สิบสอง หางและเกม ดี อาร์ ซี นะครับมาผสมกันทางเกม ดี อาร์ ซี ก็คือเกมล่าสุดที่ Big Buck กำลังพัฒนาอยู่นะครับซึ่งเปิดใน Steam ก็หลายปีแล้วล่ะเกม สิบสอง หางมือถือเนี่ยผมว่าน่าจะแบ่งเป็น สอง ฝั่งนะก็จะเป็นฝั่งสัตว์หางแล้วก็ฝั่งปีศาจครับส่วนตัวผมว่าเกม สิบสอง หางนะครับเป็นเกมที่ สู้เกมเกาหลีได้นะ ในความส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้อวยนะครับ เพราะว่าทำระบบสังคมอะไรเนี่ยมาสนุกมาก เพียงแต่เกมไม่ได้มีการอัปเดตพัฒนาต่อนั่นเอง เนื้อเรื่องเกม สิบสอง หางที่มันยังไม่จบดีนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็มาพูดคุยกันพอประมาณ แบบว่าคิดถึงเกมนี้ละกันเนาะก็มาพูดคุยกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครครับ บางวิดีโอผมจะเปิดให้เพื่อนๆที่กดติดตามเห็นก่อนนะครับ และจากนั้นจะกดเปิดเป็นสาธารณะให้ผู้ชมทั่วไปได้เห็นตามมาครับ ขอบคุณทุกการรับชมวันนี้ผมจีไปก่อนครับ สวัสดีครับชึบชับ